ใครคือนานี้
เขารูดบัตรเครดิตให้เพื่อนแม่ ผัวเขาเป็นหมอเขาก็ทำแม่ก็ทำ
มาเลย เหมือนแม่ได้ข้าวเหนียวเยอะกว่าพี่นะครับ
เอาก็ตักเอา
รายการนี้สั่งครบถ้วนนะคะ
ครับ สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับแม่ครับ ผมซื้อแว่นใหม่ด้วยเท่ปะ ผมจะมากินไอติมให้ทุกคนดู จากเมื่อเช้าแผดเมื่อเช้าผมทำอะไรไป จะอยู่บ้านครับ ทำไม บอกก็แม่ก็ออกเหมือนเดิม แม่บอก ไอติมทุเรียนจ้า น่ารักไหมครับ กินไอติมทุเรียนกับมามี ถ้ามีอะไรสดทำไมแม่
อืม
เมื่อใครไปงานมิตรแกรนด์ไหมครับ ไปทางแม่ผมได้ด้วย สรุปแม่ไปไหม
ไป ทำไมแม่ขออนุญาต
แม่กินอะไรเนี่ย
กินเถอะแม่ไม่ชอบ ขนมไง
แม่ผมบอกผมใส่เสื้อตัวนี้เหมือน
อ่ะไม่พูดไม่พูดพี่ไม่พูด เหมือนเสื้อผู้หญิงมีลูกไม้
<laughs> แม่ผมบอกเป็นเสื้อผู้หญิงนะผมเลยบอกว่ามันเป็นสไตล์ เท่ปะ
เหมือนเอาเสื้อแม่มาใส่เลย
<laughs> น้องยังดู เสื้อพี่เท่ไหม ตามไม่เลย
พี่เล่นไปทั่ว น้องก็ทำงาน น้องก็ทำงาน
แม่ด่าผมไหมทุกคนครับแม่ด่าผม ก็เห็นน้องเขามองไง อร่อยครับ กินไอติมครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมมาไลฟ์เองครับ <laughs> ผมจะเมาส์มอยกับแม่ แม่ผมบอกว่าจะว่าเพื่อนคน <laughs> พวกผมอยากเห็นแม่ผมนะ อยากเห็นแม่ผมกดชูนิ้วอย่างเงี้ย แต่พี่ๆยังไม่มีใครเห็นบางคนไม่เห็น แม่ไปผมไปเพชรตามากด้วย มันไปเพชรตาสองชั้นมากด้วย
<laughs>
ประดึง มันเป็นแอปอยู่นะ เพื่อนทำตาสองชั้นมาทุกคน สวยไหม แม่ผมสวยไหม
โอ้ย
แบบแมนจ้า แต่แรกว่าจะไลฟ์นานแต่แม่ปันคราวนี้แบบว่าเดี๋ยวต้องรีบกินแล้วเพราะพี่ต้องไปขึ้นรถแล้วตอน6 โมงนี้ก็เลยแบบว่า ครับผม ให้ดูแม่แล้วแม่สวย
อืม
<laughs> ลูกชายเลยเท่ไงขอบคุณครับแม่ปันขอบคุณครับ แม่เสื้อพี่น่ารักเนาะ แม่บอกว่าเสื้อผมไม่น่ารัก
เหมือนมันแอบเอาเสื้อแม่มาใส่
ออกจะเซ็กซี่เนาะ <laughs> แต่จริงๆผมว่าจะดึงออกนะ มันควรจะดึงออกนะ มันยาวไปอ่ะจริง สวยครับ แม่ต้องอยู่ <laughs> จ้า โอเคครับบ๊ายบาย เดี๋ยวมาไลฟ์อีกน่าจะ ใกล้ๆเข้างานเดี๋ยวมาไลฟ์อีก เหมือนว่างเนอะ <laughs> ครับผมโอเคครับ